สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่าน มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า คิดการใหญ่ใจต้องถึง อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับท่านแหยมนะครับ แหยมยโสธรหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะครับเป็นแหยมจันทบุรีนะครับ เซียนหมากเหนือเมฆนะครับ 1,337 คะแนน เปิดมาได้ม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์ครับ ขุนวังในเหมือนกันครับไก่ก้าวฟ้าก็มาโยงขวาเหมือนกันครับคู่ต่อสู้แปรขบวนนะครับด้วยโคนก้าวร้าวนะครับโคนก้าวร้าวก็ต้องดันเบี้ยแทงขึ้นไปนะครับ มีการกินตัดกันเกิดขึ้นเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ใช้เม็ดกินขึ้นไปครับ นะครับ อ้าว คู่ต่อสู้ไม่ปักไล่เม็ดนะครับ กินเข้าไปเลยดีกว่า จริงๆเราต้องเอาเรือมาลองนะไม่เป็นไรครับจัดไปครับ ใจถึงพึ่งได้ครับ แล้วแต่ความคิดเห็นว่ากันไปนะครับจังหวะนี้โคนหลบไปแล้วนะครับ เราเอาไงต่อ ไหลโคนขึ้นไปโดนทิ่มมาไม่ได้นะครับ จะเอายังไงดีนะครับ ทรงนี้เหมือนไก่ก้าวฟ้าจะกินผิดนะปูเบี้ยคู่ริมทางด้านปีกซ้ายขึ้นไปดีกว่า คู่ต่อสู้แทงเบี้ยสกัดครับมอนยันหลักที่ตำแหน่งชอช้าง4แล้วเราจะทำยังไงต่อ ไหนๆก็ไหนๆครับฝังสูงไปครับนะครับเพราะว่าโคนเราทางด้านปีกซ้ายนะครับไม่ได้ใช้งานแน่นอนครับต้องมานั่งผูกเบี้ยนะครับ เป็นการเดินเกมที่ผิดพลาดหรือเปล่านะครับก็ว่ากันไปครับสงครามยังไม่จบนะครับ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับก็เป็น ศัพท์ในการ เล่นหมากรุกนะครับ ประมาณว่า จะโดนกินต้นเท่าไหร่นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับจะเป็นรองแค่ไหนก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ยังไม่แพ้ครับถ้าตัวหมากเรายังมีนะครับ ยังไม่โดนลุกจมจนนะครับสงครามยังไม่จบนะครับประมาณนั้นนะครับต้องสู้ต่อไปครับจังหวะนี้เราก็ย่อเรือครับกดสู้สอนเรือมาขนาดนี้ครับ ก็คง ต้องบุกนะครับ คู่ต่อสู้ถ้า <coughs> แทงใส่เม็ดเราซ้อนเรือเขากินเม็ดเราโคนกินเม็ดแทงขึ้นมาก็ปัก โคนขึ้นไปเลย ได้ไหมเนี่ย ครับอ้าวคู่ต่อสู้อ้าว ไม่แทงไล่เม็ดครับแต่จะโจมตีเรือด้านหลังนะครับ ก็เรายัด ส่วนเบี้ยขึ้นไปนะครับ ส่วนเบี้ยขึ้นไปเลยเบี้ยกินมาเราเม็ดกิน ถ้าเรือกิน2-1ก็ให้กินไปให้กินไปเลยนะครับวัดใจกันไปนะครับคู่ต่อสู้จะยอมสละเรือหรือเปล่าครับไก่เก้าฟ้ายอมสละแล้วนะครับ คิดการใหญ่ใจต้องถึงนะครับอ้าวคู่ต่อสู้กินตัวนี้ ถ้าเบี้ยกินเบี้ยเขาจะชะเง้อหงายมายืนหงายเบี้ยได้ไม่ดีครับ นะครับ ดีที่สุดในจังหวะนี้ต้องใช้ม้ากินนะ ใช้ม้ากิน ใช้ม้ากินดีที่สุดนะครับ เราจะปักเม็ดใส่ตรงเรือสักหน่อยก็ไม่ได้ครับคู่ต่อสู้เอาเม็ดมากันแล้วจังหวะนี้ก็ แทงเบี้ยครับ เรือของสีขาวโดนล็อกนะครับ โดนวางสมอไปแล้วหนึ่งลำ ถ้าเรานะครับเอาเม็ดนะครับ หรือเอาเบี้ยนะครับไปล็อกเรือนะครับ ให้เรือของสีขาวนะครับทอดสมอยาวๆครับเดินไม่ได้นะครับ ก็น่าจะดีนะครับนี่ก็เป็นไอเดียนะครับ แต่เราจะทำยังไงนะครับ คู่ต่อสู้เสริมตัวหมากมาอย่างต่อเนื่องครับนะครับจังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็ดันโคนขึ้นไป นะครับเดี๋ยวเราจะปีนกำแพงด้านขวามือนะครับ คู่ต่อสู้ถอยเรือกลับไปแล้วนะครับ กลับไปแล้วเราจะเอายังไงต่อ ทางด้านปีกซ้ายของสีแดงนี่ก็ จบนะครับจบข่าว ทำอะไรไม่ได้ครับโคน เราไม่ได้ใช้งานหนึ่งตัวเหมือนต่อโคนเลยครับเหมือนต่อโคนให้คู่ต่อสู้หนึ่งตัว เปิดหมากค่อนข้างที่จะผิดพลาดพอสมควรครับ จังหวะนี้ถ้าถอยม้ากลับมาผูกม้าครับนะครับเปิดช่องทางเผื่อจะเอาเรือมาซ้อนกินโคนนะครับ คู่ต่อสู้ไหลม้าขึ้นมาสะบัดม้าขึ้นมาจะกินเบี้ย2-1ครับ เบี้ยโคนนะครับ ผูกไหม ถ้าเราเอาเรือไปผูกก็ต้องผูกยาวนะครับ ก็ ปล่อยให้กินไปเลยดีกว่านะครับปล่อยให้กินไปเลยครับนะครับ กิน2-1ไปเลยเราขยับเรือมา อย่างที่คิดไว้นะครับเราจะโจมตีโคนนะครับคู่ต่อสู้ก็รู้ทันนะครับรู้ทันก็นำขุนมาผูกโคน เอาเรือมาอีกลำหนึ่งนะ จับกินโคนซะเลยเอ้ายกเรือขึ้นมาผูกแบบนี้ จริงๆแล้วไหลโคนขึ้นมายืนก็ได้นะครับสีขาว ถ้าแบบนี้ เราก็ไหลโคนขึ้นไปครับนะครับไหนๆเขาไม่ขึ้นมายืนแท่นหน้าเม็ดเราเราก็ไหลโคนขึ้นไป นะครับ เกมนี้ไก่เก้าฟ้าเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ คู่ต่อสู้ ยกม้ามารุกแบบนี้ขยับครับ นะครับ อ้าว กินม้าเราซะแล้วนะครับกินก็กินครับ มาลุกต่อม้าเราไม่กินด้วยกินไปเขาก็หงายเบี้ยนะครับ โดนกำเนิดกุมารครับพลทหารติดยศไม่ไหวจะเคลียร์ครับจังหวะนี้ก็ได้ม้าไปยืน ผูกเม็ด เรือของสีขาวไปไหนไม่ได้ครับต้องผูกโคนนะครับพยายามหมุนม้ามาในตำแหน่งนี้ มีแต้มไหมนะครับ ถ้าเรา ม้าตัดโคน ถ้าขุนกินเรากินโคน2-1เม็ดกิน เราก็ปักเม็ด ลุกเข้าไปขุนถอยแล้วก็เม็ดไปล็อกเรือนะครับ เอาครับก็เป็นคิดการใหญ่นะครับ คิดการใหญ่ใจต้องถึงนะครับในจังหวะนี้นะครับ ก็น่าจะต้องกินโคนนะครับ เพื่อจะได้ไหลเม็ดขึ้นไปนะครับ และไปปิดทางเรือนะครับแล้วเรือสีขาวก็โจมตีโคนนะครับ ไปในตัวนะครับไปครับ ครับยอมสละม้านะครับ แล้วก็ปักเม็ดปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันนะครับ ขุนหลบไปแล้วก็ ดีไม่มาอยู่หลังโคนครับเราจะได้ลุกนะครับจังหวะนี้ก็ ไม่เป็นไรครับ เอาเม็ด ไปกันตาเรือแล้วขุนมาผูกก็กินลุกปักเข้าไปหนึ่งดอก นะอีกหนึ่งดอกเสริมโคนขึ้นไปจับกินเรือนะครับ เรือทอดสมอกินแบบนี้เม็ดกินกลับมาเขากินโคนเราลุกกินม้าครับ คู่ต่อสู้รู้ทันครับแบบนี้ก็ปัก สาแหวกลังเข้าไปอีกนะครับ จับ กินเรือเรือกินขึ้นมาใช้เม็ดกินครับ แบบนี้ก็ โคนเราไม่ได้ใช้จริงๆนะครับทางด้านปีกซ้าย ถอยเรือกลับมาครับจับกินเบี้ยนะครับ จับกินเบี้ย เบี้ยผูกจับกินเบี้ยอีก เดี๋ยวเราจะนำเม็ดนะครับในกรณีใดในใดก็ช่างนะครับนำเม็ดไปแลกกันเลยครับ นะครับให้คู่ต่อสู้กินนะครับ เรายอมสละเลยอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็กินเอาเรือกินตัดไปเลยครับนะครับเราจะมีโคนใช้อีกหนึ่งตัวมีเรืออีกหนึ่งลำกินเบี้ยริมด้วยนะครับ คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ